อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ประธานปารีสยื่นคำขาด เอ็มบัปเป้ต้องเซ็นต่อไม่งั้นขาย นัสเซอร์ อาเคเลฟี่เจ้าของ PSG เล่นบทโหดด้วยการยื่นคำขาดให้กับคีเลียน เอ็มบัปเป้ ว่าต้องขยายสัญญาใหม่หากจะอยู่กับทีมต่อไม่งั้นสโมสรก็จำเป็นจะต้องขายเขาทิ้งในซัมเมอร์นี้ อนาคตของเอ็มบัปเป้กับ PSG ยังไม่แน่นอนหลังจากที่เขายืนยันว่าจะไม่ขยายสัญญากับทีมเกินกว่าข้อตกลงที่ผูกมัดถึงซัมเมอร์หน้า ท่าทางของเขาทำให้ PSG เสี่ยงที่จะเสียเข้าไปแบบฟรีๆในปี สองพันยี่สิบสี่ หากพวกเขาไม่สามารถเจรจาขายเอ็มบัปเป้ได้ก่อนปิดตลาดรอบนี้ ราคาที่สโมสรตั้งเอาไว้สูงกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ทำให้ความสนใจในตัวเอ็มบัปเป้เบาบางลงไปเยอะ แต่อัลเคเลฟี่ก็ยืนยันนักเตะจะไม่ย้ายออกจากทีมแบบที่ทีมไม่ได้อะไรแน่นอน ฟาบิโซ โรมาโนรายงานคำกล่าวของอัลเคเลฟี่ว่า แน่นอนว่าเราไม่ต้องการให้เขาย้ายออกไปแบบฟรีๆในปี สองพันยี่สิบสี่ จุดยืนของเราชัดเจน ถ้าคิลิยันต้องการอยู่ต่อ เราก็อยากให้เขาอยู่ต่อ แต่เขาจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาใหม่ เราไม่ต้องการเสียผู้เล่นดีที่สุดในโลกไปแบบฟรีๆ มันเป็นไปไม่ได้ เอ็มบัปเป้เคยบอกว่าเขาจะไม่ย้ายออกไปแบบฟรีๆ แต่เขาเปลี่ยนใจ มันก็ไม่ใช่ความผิดของผม ลุยเอลิเก้เผยยังไม่ตัดสินใจอนาคตของเนย์มาร์ ลุยเอลิเก้กุนซือคนใหม่ของ PSG เปิดเผยว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเนย์มาร์กองหน้าทีมชาติบราซิล เอลิเก้เพิ่งเปิดตัวคุมทัพปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยสัญญา สอง ปี แทนที่คริสตอฟ เกาจิเย่ที่แยกทางกับสโมสรเมื่อวันพุธที่ผ่านมา การรับงานคุมยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ทำให้เอลิเก้จะได้ร่วมงานกับเนย์มาร์ดาวยิงทีมชาติบราซิลอีกครั้งหลังเคยผนึกกำลังกันมาแล้วที่บาร์เซโลนา อดีตกุนซือทีมชาติสเปนให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับลูกน้องเก่าว่า ผมยังไม่ได้คุยกับเนย์มาร์เลย ส่วนเขาจะอยู่ในโปรเจกต์ของผมหรือไม่นะเหรอ มันเป็นข้อมูลที่ผมอยากจะบอกพวกคุณนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของข้อมูลภายใน ผมจะตัดสินใจหลังจากพวกนักเตะฝึกซ้อม หลังจากได้เห็นการปฏิบัติตัวต่างๆ ผู้เล่นของ PSG อยู่ในระดับที่สูงมากๆ นี่จะเป็นยุคใหม่ เราจะสร้างสรรค์สไตล์เกมรุกที่แฟนบอลสนใจ สำหรับเนย์มาร์วัย สามสิบเอ็ด อยู่กับ PSG มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และมีสัญญากับสโมสรจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้ PSG เซ็นฟรีคว้าตัวมิลานเซคลีเนีย ได้ของฟรีฝีเท้าเยี่ยม PSG ประกาศอย่างเป็นทางการได้ตัวมิลานเซคลีเนียมาเสริมแนวรับเซ็นยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด หลังตกลงเรียบร้อยตั้งแต่เดือนมกรา ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสประกาศยืนยันคว้าตัวมิลานเซคลีเนียเซนเตอร์แบ็กทีมชาติสโลวาเกียมายังถิ่นปาร์คเดอแปรงแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ปากหลังวัย ยี่สิบแปด กลายเป็นเตะฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับอินเตอร์มิลานทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา และเจ้าตัวก็ตกลงกับ PSG ได้ตั้งแต่เดือนมกราแล้วก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการเซ็นสัญญา ห้า ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด ผมมีความสุขมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ PSG เป็นหนึ่งในสโมสรที่แกร่งที่สุดในโลกด้วยบรรดานักเตะระดับเวิลด์คลาสและแฟนบอลที่ยอดเยี่ยม สคีเนียย้ายจากซามโดเรียมาอยู่กับอินเตอร์ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนลงเล่นไป สองร้อยสี่สิบหก นัด ทำไป สิบเอ็ด ประตู ตลอดระยะเวลา หก ฤดูกาลที่รับใช้งูใหญ่ พร้อมคว้าแชมป์เซเรียอาหนึ่งสมัย โคปาอิตาเลียสองสมัย ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาอีกสองสมัย ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา PSG เพิ่งประกาศปลดคริสตอฟ เกลเตเย่ออกจากตำแหน่งเทรนเนอร์ แล้วตั้งให้หลุยส์เอลิเก้อดีตกุนซือทีมชาติสเปนมารับงานต่อ โดยเซ็นสัญญากูบังเหียนถึงปี สองพันยี่สิบห้า PSG ดึงมาโกเซนซิโอเสริมทัพฟรีอีกรายที่สอง ได้ของดีแบบไม่ต้องเสียค่าตัวอีกแล้ว PSG คอนเฟิร์มดึงตัวมาโกเซนซิโอมาร่วมทีมแบบฟรีๆรายที่สองต่อจากมิลานซิคริเนีย มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด กลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นหลังหมดสัญญากับเรอัลมาดริดเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมาก่อนตกลงเซ็นสัญญากับ PSG เป็นเวลา สาม ปี หรือถึงเดือนมิถุนาปี สองพันยี่สิบหก อาเซนซิโอตัดสินใจมองหาสโมสรใหม่เนื่องจากไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทัพราชันชุดขาว ก่อนโยกมาเล่นที่ลีกเมืองน้ำหอม ด้วยค่าเหนื่อยปีละประมาณ สิบ ล้านยูโร